นาคสามโต จักนาคเล่นน้ำบ่เล่นน้ำจักเซ่บ่เซ่ก็บ่รู้รับแต่ว่าสิมาเป็นเทพดา
เช้าแล้วครับเช้าแล้วกำลังเก็บเวทีกัน ศิลปินภูไท สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ชาว YouTube ชาว Facebook ทุกคน ตอนนี้กำลังเริ่มเก็บเวทีกัน ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้พักครับพักพัก เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่ หนองบัวลำพูครับหนองบัวลำพู วัดสว่างอำนวย เสร็จสิ้นไปด้วยดีพี่น้อง ฉลองโบสถ์ครับ โบสถ์หลังไง โบสถ์หลังไง โบสถ์เพิ่นงามงาม ฝังลูกนิมิต ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube จั๊กจั่นเขียว Official ขอบคุณครับ